ครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่วัด ภูทอกนะครับ ก็เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมแห่งหนึ่งนะครับ ในจังหวัดบึงกาฬนะครับ ก็สถานที่ปฏิบัติธรรมนะครับ ที่ต้องขึ้นไปบนภูเขาเลยนะครับ วันนี้นะครับเราลองขึ้นไปบนภูเขาดูนะครับ ว่าเราจะสามารถพิชิตยอดเขาได้หรือไม่นะครับ วันนี้เราจะพิสูจน์ให้ดูนะครับ ว่าเจ้า Interservice ของเราต้องทำได้แน่นะครับจริงตามไปดูนะตามไปดู
พวกเราชาววิศวกรรม ฝีมือไม่เป็นรองใคร สร้างสรรค์สิ่งแปลกใหม่ๆ ทั้งช่างกลไฟฟ้าเครื่องเย็นหน่วยผลิตคิดค้นชิ้นงาน
ตอนนี้นะครับเราก็ จะขึ้นไปสู่ชั้นที่สองแล้วนะครับ แต่ว่า
รวมพลังคนคิดให้เรื่องลือ
อาจจะต้อง เงียบเสียงนิดนึงนะครับเพราะว่า นะครับ
พวกเราอีแอนอีมีฝีมือ
ไป เดี๋ยวเราไปชั้นที่สองกันนะครับ ตามไป
สร้างสรรค์ความคิดไม่หยุดยั้ง E and E พันธะ E and E พันธะ E and E พันธะพันธวานิช
เสียงเบามากๆเลยนะครับ หายใจยังดังไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่าเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมนะครับ ก็ ไม่กล้าที่จะทำให้มันเกิดเสียงดังนะครับ ก็อาจจะรบกวนการ
เราชาววิศวกรรม
ปฏิบัติธรรมของทางผู้ที่มาแสวงบุญนะครับ
ฝีมือไม่เป็นรองใคร
ไปตามไปดีกว่า ว่าทีมงานก็อุทานเงียบน่าดูเลยนะครับ
สร้างสรรค์สิ่งแปลกใหม่ๆ
ไปครับ
ทั้งช่างกลไฟฟ้าเครื่องเย็นหน่วยผลิตคิดค้นชิ้นงาน รวมพลังคนคิดให้เรื่องลือ พวกเรา อี แอน อี มีฝีมือสร้างตามความคิดไม่หยุดยั้ง E and
ครับก็ ที่เห็นอยู่ในขณะนี้ครับก็ ขึ้นมาถึงชั้นที่หกแล้วนะครับ ก็ดูสภาพผม <laughs> นะครับ ก็ ผมไม่รู้ว่าผมจะสามารถขึ้นไปถึงชั้นบนสุดได้หรือไม่นะครับ แต่ว่าก็จะพยายามให้ถึงที่สุดนะครับ ก็ อย่างที่เห็นนะครับบรรยากาศด้านหลังนะครับ ก็ ถ้ามองจากพื้นนะครับ เห็นบ้านเป็นหลังเล็ก ๆ เลยนะครับ ก็ แสดงให้เห็นว่า ขึ้นมาสูงแล้วนะครับ ก็จะพยายามให้สูงที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ ทีมงานเราบางคนก็ ถอดใจไปแล้วนะครับ <laughs> ก็ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราจะเก็บภาพไปฝากทีมงานแล้วก็ทางพนักงานเครือ Interservice ที่บริษัทที่ ไม่ได้มาในวันนี้นะครับ ก็ไปเดี๋ยวไปขั้นต่อไปดีกว่าเนาะ ไปครับ
ลึกลงเท่าไรก็ยิ่งมืดมนค้นไปเท่าไรก็ยิ่งสับสน สู่ลึกในใจคน และใครจะรู้จริง
ครับ ก็ตรงนี้ก็ขึ้นมาสู่อีกชั้นหนึ่งนะครับ ก็สภาพบรรยากาศที่เห็นนะครับ เปลี่ยนเปลี่ยนไปนะครับ หรือว่าต่างจากตรงที่ผมขึ้นมาในช่วงแรกนะครับ ในชั้นที่ห้าที่หกนะครับ ก็ในช่วงนั้นนะครับ จะร้อนแล้วก็เป็นบันไดชันนะครับ แต่ตรงนี้เราจะเป็นถนนคอนกรีตนะครับ แล้วก็ เอ่อเป็นเหมือนถ้ำนะครับ เย็นมากเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ชาว Interservice ของเรานะครับ คนหนึ่งนะครับไม่ไม่น่าเชื่อว่าเขาจะสามารถขึ้นมาได้นะครับ ก็ ดูจากหุ่นเขานะครับ แต่ว่าเขามีจิตศรัทธาจริงนะครับ ก็เขาต้องการที่จะไป สักการะนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์บนยอดเขานะครับ ก็ขอสอบถามก่อนสักครู่หนึ่งนะครับ ขอรบกวนเวลาสักครู่หนึ่งนะครับว่าอ่าคือว่า ขึ้นมาเนี่ยเหนื่อยไหมครับ
ก็มีบ้างฮะความเหนื่อยนะครับผม
ครับแล้วทำไมถึงขึ้นมาครับ
อ๋อผมอยากเจอพระทองซัมจั๋งครับ
<laughs> แล้วก็พนักงานท่านนี้ไม่ค่อยเต็มนะครับ ก็พยายามที่จะทำใจนะครับ เวลาที่คุยกับแกนะครับ ก็
ชั้นเจ็ดนะคะ ชั้นสุดท้ายนะคะ ที่เราจะขึ้นไปถ้ำพญานาคนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูกันว่ามีพญานาคจริงหรือเปล่า หรือว่ามีงูกันแน่นะคะเชิญเลยค่ะ
ที่สุดจะมีใครเข้าใจข้างในใจฉัน ฟ้างดงามเพียงใดแต่อย่างไรมันก็ต้องมืดมนไม่ว่าใครต้องมีความจริงเก็บเอาไว้อยู่ในใจของคน จะรู้ใช่ไหม ความจริงกับความฝันที่ยังค้นไม่เจอฉันหวั่นใจเธอในวันนั้นความเป็นจริงมันไปทำร้ายเธอ ให้เธอเสียใจ ทะเลแสนไกลไม่มีสิ้นสุดสีครามหมายความเหมือนใจ
กล้องสีแดงอยู่เอง
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ชั้นเจ็ดของถ้ำภูทอกแล้วนะคะ ซึ่ง ซึ่งดูจากสภาพโดยรอบก็เป็นป่าทึบนะคะ ข้างล่างเมื่อกี้นี้เขาเขียนไว้บอกว่าถ้าทางขึ้นเนี่ยเป็นที่ป่าทึบนะคะระวังงู ไม่รู้ว่าจะเจองูอะไร
เดี๋ยวถ้าอยากรู้ตามกันขึ้นไปดูข้างในกันเลยดีกว่าค่ะ
ที่ใครไม่เคยยังถึงถ้าหากตรงนั้นมันอันตราย ที่สุดจะมีใครเข้าใจข้างในใจฉั
ครับตอนนี้ผมอยู่ที่ สวนสัตว์เชียงใหม่นะครับ เรา มาเลี้ยงฉลองวันเกิดให้กับหมาแพนด้านะฮะดูวิธีการป้อนอาหารนะครับ นะครับ เป็นไงครับสุดยอดไหมครับ นี่แหละครับหมาแพนด้า <laughs> เอาละครับเอาเต้นนี้เต้นนี้แล้ว
มันไม่มีอะไรสวยงามสิ่งที่อยู่ข้างในหัวใจที่ใครไม่เคยยังถึงถ้าหากตรงนั้นมันอันตราย ที่สุดจะมีใครเข้าใจข้างในใจฉัน ฝ่าฟ้าทะเลมืดมนความงามที่โหดร้าย คน คนนั้นที่เข้าใจ ที่สุดฉันคือใคร ใครกันที่พร้อมจะก้าวผ่าน
ตอนนี้ก็เป็นสถานการณ์นะครับที่เราจะต้องลงจากหน้าผานี้ให้ได้นะครับเพราะว่าไม่มีทางที่เราจะสามารถลงได้แล้วนะครับในเวลานี้นะครับ
ตัวเหี้ยผมเกือบตกว่ะ
มีคนมากมายต้องการจะหยุดฉัน เพราะสิ่งที่เขาฝันมันยังไม่ได้ดังใจหวัง
ไอ้อุ้มลงได้
แต่ถึงมือไม่พายแพ้ไม่เท้าโบราณน้ำ
เออน่ะไม้ก็ได้ นะครับนี่คือนาทีชีวิตของคุณปุ๊กกี้นะครับ
แต่คิดดูให้ดี หากคิดว่าจะหยุดฉัน
นะครับ อยากไปใจไม่กล้าครับผม
จะหยุดฉันไม่ว่าจะสูงแค่ไหนก็ไป
เหยียบเลยเหยียบเลย
เธอ ไม่มีคำว่าสูง ว่าได้
อ่าจับได้แล้วจับมือได้แล้วโอเครอดแล้ว
ใจ เธอ จะหนาวเหน็บหนาวเพียงไหน จะฝ่าไป ร้อนเป็นฟืนเป็นไฟ จะฝ่าไปจะหนาวเหน็บหนาวเพียงไหน จะฝ่าไป ร้อนเป็นฟืน
โอเคครับรอดแล้ว ไปเป็นแก้มากๆ
ความช้ากับสิ่งใดขึ้นอยู่ที่ใครจะใช้มัน
สัมภาษณ์สีหน้า นะฮะหญิงสาวหนึ่งเดียวนะครับ
อุ้มมาต้องนั่งจับตีนเอ็ก
โอ้โหหน้าซีดเป็นตูดหมาแล้วครับผม ดูครับอาการสั่นนะฮะ ครับหญิงสาวหนึ่งเดียวของเรานะครับ มันก็บ้ามากับเรานะฮะ อยู่ทางลงนะครับนี่ครับกำลังใจที่ดี X เหมือนกันครับแต่คนละ X
ลองขึ้นไปรับ
นะฮะ
โอ้สบายเลยเนี่ยอย่างเงี้ยสบายเลย ได้
นะครับคำสัมภาษณ์ของเขาคือ
ลงมาเก็บตรงนี้ได้เลยเนี่ย บ่าล่างเนี่ย
ตอนนี้ทีมงานของเราเหลืออยู่ข้างบนสามคนนะครับ ที่ยังลงมาไม่ได้นะครับ เพราะว่าสามคนนี้นะครับ ก็เป็นคนที่อ่อนแอนะครับ แล้วก็ไม่สามารถช่วยตัวเองได้นะครับ ก็ติดอยู่ข้างบนนะครับ ก็ตอนนี้ครับก็ชมบรรยากาศครับ ครับก็ คนแรกลงมาแล้วครับ ก็รู้สึกว่าเขาจะหวาดกลัวนะครับ เพราะว่าถ้าตกลงมานี่ก็ หมอไม่รับเย็บนะฮะโอ้โหลงมาได้ดีมากฮะ